ในพระธรรมหนึ่งโครินธ์บทที่หนึ่งข้อยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า ตามที่ได้กำหนดไว้ตามพระพระพระสติปัญญาของพระเจ้า โลกไม่รู้จักพระเจ้าโดยปัญญาของตน พระเจ้าจึงทรงโปรดช่วยคนที่เชื่อให้รอดด้วยคำเทศนาเรื่องโง่ๆเรื่องง่ายๆ พี่น้องครับคนในโลกนี้พยายามจะ หาทาง พ้นจากความตายพ้นจากนรกบึงไฟ ท่านและข้าพเจ้าก็เคยเป็นคนหนึ่ง นะครับที่แสวงหา การทำบุญ ข้าพเจ้าก็เคยบวชเรียนเป็นสามเณร นะครับเคยไปนั่ง วิปัสสนา กินเจนี่กินทุกๆปี อ่านหนังสือศาสนาต่างๆเปรียบเทียบ พยายาม นะครับถามคำถามเราเกิดมาทำไม เราเกิดมาเพื่ออะไร ตายไปแล้วเราไปไหน เราจะกลับมาเกิดอีกไหม นรกมีจริงไหม สวรรค์มีจริงไหมนี่คือสิ่งที่เรา แสวงหา แต่พอเรามาได้ยินเรื่องราวของ ความรอดเพียงแค่เรายอมรับ สารภาพบาป ตอนรับพระเยซูคริสต์ที่ตายให้เราบนไม้กางเขน มันเป็นเรื่องที่ง่ายเกินไปมันง่ายเกินไปหรือเปล่า ถ้าเราทำบาปแค่เราสารภาพบาปเราก็รอดเลยบาปที่ทำมามากมายหายหมดเลยเหรอ ทำไมมันเป็นเรื่องที่ไร้สาระเป็นเรื่องที่เหมือนกับเป็นไปไม่ได้ ฉะนั้นเรื่องกางเขนจึงเป็นเรื่องโง่ๆจึงเป็นเรื่องที่เป็นไปได้ยาก มันทำไมมันง่ายเกินไป โอ้ขนาดคนเขาทั้งอุทิศตน ไปบวชเรียน เข้าป่าไปเป็นฤาษีเขายังไม่มั่นใจเลยว่าเขาจะรอด แล้วคุณแค่บอกว่าเชื่อ ว่าพระเยซูตายบนไม้กางเขน ให้กับคุณ แล้วคุณก็เชื่อว่า รอดจากนรกบึงไฟ มันง่ายไปหรือเปล่า ฉะนั้น เรื่องกางเขนนั้นจึงเป็นเหมือนเรื่องโง่ในสายตาของคนต่างชาติ แต่สำหรับสายตาคนยิว เขารู้และมีประสบการณ์และเมื่อเขาเทียบกับพระคัมภีร์เนี่ย พระเยซูคริสต์นั้นใกล้เคียงกับ พระคริสต์ พระผู้ไถ่พระมาสีหาพระผู้ช่วยที่เขารอคอยตามคำพยากรณ์ตามพระสัญญาที่ให้มาผ่านทางผู้เผยชนะ แต่เขาสะดุดตรงที่ว่า อ้าว ถ้าพระเยซูคริสต์เป็น พระมาสีหาพระผู้ไถ่แต่ทำไมพระองค์ถูกสาป ถูกตรึง บนไม้กางเขน เขาลืมไปว่าพระองค์มารับคำสาปพระองค์มารับโทษแทน คนทั้งหลาย พวกเขาเหล่านั้น ข้าพเจ้าและท่านด้วย คนทั้งหลายในโลกนี้เพราะฉะนั้นพระเยซูถูกสาปจริงพระองค์ถูก ทำให้อาย ถูกประจานแม้แต่คนโรม อาณาจักรโรมันยังไม่ทำกับคนของตัวเองอย่างนั้นเลย เวลาเขาประหารนักโทษของโรมันเนี่ยหรือทำโทษเนี่ย เขาจะไม่ใช้วิธีตรึงกางเขนสำหรับคนโรมัน ตอนที่เขาจับเปาโล แล้วเปาโลบอกว่าเขาเป็นคนสัญชาติโรมัน เปาโลถูกล่ามถูกมัด ทหาร และผู้ที่ควบคุมที่เป็นชาวโรมันพอรู้ว่าเปาโลมีสัญชาติโรม เขารีบปล่อยและขอโทษข้าพเจ้าไม่รู้ว่าท่านเป็นคนสัญชาติโรม เพราะการถูกจับมัด การถูกลากประจานการถูกตรึงกางเขนนั้นเป็นเรื่องที่ถือว่า ต่ำช้ามากสำหรับ ชนชาติโรม เขาจะทำกับคนต่างชาติเท่านั้น งั้นเมื่อเปาโลบอกว่าเขาเป็นคนสัญชาติโรม การปฏิบัติก็อีกแบบหนึ่ง ถูกปล่อย แล้วก็พูดคุยแล้วขึ้นศาล อย่างมากก็ถูกขัง จะไม่ใช้วิธีเดียวกับที่พระเยซูคริสต์โดน นี่คือสิ่งที่พระเยซูคริสต์นั้น ถูกกระทำ ในเวลานั้น พระองค์ ถูกจับ และคนยิวบอกว่าเอาพระองค์ไปตรึงเพราะ คนยิวไม่สามารถจะพิพากษาประหารด้วย พวกเขาเองได้เพราะเขาอยู่ภายใต้การปกครองของเจ้าเมืองปีลาต จึงต้องพาไปหาปีลาตเพื่อให้ปีลาตนั้น และขอร้องปีลาตและบังคับและกดดันให้ปีลาตเอาเขาไปตรึงเอาเขาไปตรึง ตะโกนร้องบอกว่าเอาพระเยซูคริสต์ไปตรึงเพราะเขาก่อความวุ่นวายเขาชักชวนคนให้กบฏต่อท่านใส่ร้ายพระเยซูคริสต์อีก ให้เขาจะเป็นกษัตริย์ของคนยิวที่มาล้มล้างท่านนะยุแยงให้เกิดความไม่ไว้วางใจจากอาณาจักรโรมอีกนะครับหลายหลายวิธีการที่จะให้พระเยซูคริสต์ถูกตรึง แต่สำหรับ เราทั้งหลายนั้นเรารู้ว่าเมื่อเรา ถ้าวันนี้เรารู้ว่า เรื่องกางเขนนั้นเป็นเรื่องของฤทธิเดช ถ้าพระเยซูคริสต์ไม่รับ โทษ พระองค์ทรงถูกทำให้อับอายเพื่อให้เราทั้งหลายนั้นเป็นคนที่ถูกยอมรับ เอเมนไหมครับพี่น้อง นั้นเราจะไม่อายอีกแล้วเอเมนไหมครับพี่น้องเราไม่ต้องอายแล้ว นะฮะเพราะพระเยซูคริสต์รับความอับอายไปจากเราแล้ว พระเยซูคริสต์ ทำให้เรานั้นบริสุทธิ์เพราะพระองค์รับบาปของเราทั้งหลายไว้ที่พระองค์พระองค์รับความยากจนไว้ที่พระองค์พระองค์รับความป่วยไข้ไว้ที่พระองค์ ฉะนั้นพี่น้องต้องใช้ความเชื่อใช้ฤทธิเดชหนุนใจพี่พรนะครับใช้ความเชื่อต่อไป ใช้ฤทธิเดชต่อไปบอกว่าบนกางเขนพระเยซูคริสต์ได้เอาความป่วยไข้ของข้าพเจ้าไว้ที่พระองค์แล้ว ข้าพเจ้าเห็นพระเยซูบนกางเขนนั่นคือพระเยซูคริสต์ได้เอาโรคภัยไข้เจ็บคำสาปแช่งความยากจนความล้มเหลวความอับอายโทษโทษแห่งความบาปทุกสิ่งทุกอย่างรวมทั้งความตายไปจากเราแล้วที่ พระเยซูคริสต์บนไม้กางเขน กางเขนจึงเป็นอัศจรรย์ ที่แลกเปลี่ยน กางเขนจึงเป็นเรื่องอัศจรรย์สำหรับเราทั้งหลายเป็นสัญลักษณ์แห่งพระพรเมื่อเราเข้ามารับไม้กางเขนของพระเยซูคริสต์ รับเชื่อในพระองค์ เราได้รับพระพรจากพระเจ้า อย่างไม่สมควร เรื่องเขนจึงเป็นเหมือนเรื่องที่โง่ในสายตาของคนที่คิดว่าตัวเองมีปัญญา มนุษย์มักพึ่งพากำลังและสติปัญญานักปราชญ์นักคิดนักศาสนาพยายามคิดหนทางที่จะต่อสู้กับกิเลสตัณหาเนื้อหนังพยายามจะหาหนทางแห่งการหลุดพ้น แต่กางเขนเป็นอัศจรรย์ ที่ง่ายมาก เพียงแค่เรา มองดู ว่าเราบกพร่อง เหมือนอย่างที่ ไม้กางเขน ของ เกาะมอลตา หรือมอลติส ที่เป็นรูปแปดแฉก หนึ่งในมหาพรนั้นบอกว่า คนที่รู้สึกว่ายากจนฝ่ายวิญญาณผู้นั้นเป็นสุข เพราะเขาจะได้รับแผ่นดินของพระเจ้าเป็นมรดก เมื่อเรามองดูสภาพจิตวิญญาณเราเป็นเหมือนคนที่ยากจนขัดสน เราไม่มีความบริสุทธิ์เราไม่มีความชอบธรรม ตัวเราไม่มีความดีเมื่อเทียบกับพระเจ้า เราเป็นคนที่ยังต้องการพระองค์ต้องการพระเจ้าเข้ามาช่วยเหลือและเปลี่ยนแปลง เราต้องการความดีของพระเจ้า เข้ามาในเรา เราจึงเข้ามาหาพระองค์ฟังคำเทศนาของพระเยซูคริสต์แล้วรับพระองค์เข้ามาในชีวิตของเรา ยอมรับพระเยซูคริสต์เข้ามาในชีวิตของเราเพราะเรานั้นเป็นคนที่อ่อนแอยากจนเราเป็นคนที่เศร้าโศก เมื่อมองดูตัวเองเราเป็นคนที่น่าสมเพชอะไรเช่นนี้ อาจารย์เปาโลพูดว่า มนุษย์เป็นคนที่น่าสมเพชเพราะ สิ่งดีที่เราอยากทำเรา ไม่ได้ทำ สิ่งไม่ดีที่เราไม่อยากทำเรากลับ ทำเพราะมันมีบาปที่อยู่ภายในเนี่ยผลักดันให้เราทำเราจึงต้องต่อสู้กับอำนาจบาปภายในฉะนั้นถ้าเราเข้าใจสิ่งเหล่านี้เราจะเป็นคนที่มีความ ใกล้ชิดพระเจ้ามีโอกาสที่จะเป็นเหมือนอย่างพระเจ้ามีโอกาสที่จะเป็นคนที่ดีพร้อมอย่างที่พระบิดาของเราได้เป็น เอเมนไหมครับพี่น้องฉะนั้นเรื่องกางเขนนั้นจึงเป็นเรื่องฤทธิเดชที่จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงเรา เราไม่สามารถเปลี่ยนตัวเราเองได้ เพราะเราเป็นเพียงแค่เนื้อหนัง เจตนาดีเรามีอยู่ความตั้งใจเรามีอยู่แต่ สัญชาตญาณบาปที่อยู่ภายในเราเนี่ยมันแข็งแรงกว่า เราจึงต้องพึ่งพากำลังและฤทธิเดชที่มาจากพระเจ้า ฉะนั้นเราจึงเข้ามาเชื่อ อธิษฐานพึ่งพาพระเยซูคริสต์ขอพระเยซูคริสต์ยกโทษเรา พระองค์นั้นได้ชำระล้างบาปของเราบนไม้กางเขนพระโลหิตของพระเยซูคริสต์นั้นได้ชำระบาปเรา พระองค์ได้เอาความป่วยไข้คำแช่งสาปความยากจนไปจากเราที่ไม้กางเขนนั้นเรียบร้อยแล้วฉะนั้นสำหรับคนที่รับความรอดคนที่เชื่อแล้วเราทั้งหลายที่ต่างถือว่าพระเยซูคริสต์นั้น ไม้กางเขนนั้นเป็นฤทธานุภาพและเป็นพระปัญญา พระเจ้าบอกว่าพระองค์ ซ่อนพระปัญญาอันซับซ้อนไว้ ที่ ซาตานผีวิญญาณชั่วไม่เข้าใจ และปัญญานั้นได้ถูกเปิดเผยหลังจากที่พระองค์ได้ทำเสร็จแล้ว พระคัมภีร์ได้กล่าวว่าพระเจ้าได้ปิด ซ่อนพระปัญญา ไว้ ไม่มีใครรู้ มีผู้เดียวที่รู้คือพระเจ้า พระบิดา พระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์เท่านั้นที่รู้ ในแผนการบนไม้กางเขน เพราะว่าถ้ามารมันรู้เนี่ยมันจะไม่มีทางให้พระเยซู ตายบนไม้กางเขนแน่นอน ถ้าทูตสวรรค์รู้ หรือ มนุษย์รู้ แผนงานนั้นจะไม่สำเร็จแผนงานนั้นถูกปิดซ่อนไว้ มีผู้รู้เพียงแค่พระบิดาพระเจ้าพระบิดาพระเจ้าพระบุตรที่ลงมาเป็นมนุษย์คือองค์พระเยซูคริสต์ที่จะเป็นเครื่องบูชา เป็นเครื่องบูชารับบาปแทนมนุษย์ และพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่กับพระเยซูคริสต์ในเวลานั้น แผนงานนี้เป็นแผนงานยิ่งใหญ่ที่โลกไม่รู้มาก่อน และ มนุษย์ ไม่มีใครเข้าใจ สาวกที่กินนอนอยู่ข้างๆพระเยซูตลอดสามปีครึ่งก็ยังไม่เข้าใจ แต่เมื่อพระเยซูได้สิ้นพระชนม์และฟื้นจากความตาย แผนงานนั้นถูกเปิดเผย คนที่ เสียดายที่สุดพี่น้องเดาว่าใคร พี่น้องเดาว่าใครครับ มารซาตาน มันแบบโอ้โหพลาดไปแล้ว ไม่น่าไปยุใส่ความคิดคนให้เอาพระเยซูไปฆ่าเลย ไม่น่าที่จะเอาพระเยซูไปตรึงเลยเพราะพระเยซูนั้น ถูกตรึงเพื่ออะไรครับ ไถ่คนทั้งหลาย รับความรอด เพราะมนุษย์ทำบาปโดยการถูกหลอก อาดัมคนแรกถูกหลอก และทำบาป พระเยซูคริสต์จึงมาเป็นมนุษย์เป็นอาดัมคนที่สอง ที่เชื่อฟัง อาดัมคนแรกไม่เชื่อฟังพระเจ้าและถูกมารหลอก มารซาตานหลอกให้ทำบาปต่อพระเจ้ากินผลไม้ที่พระเจ้าห้าม อาดัมคนที่สองคือองค์พระเยซูคริสต์ที่เป็นมนุษย์ ที่มาในโลกนี้เชื่อฟัง จนถึงความมรณาได้นำบาปออกไปจากโลกนี้ ฉะนั้นผู้ที่เชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์นั้นกางเขนจึงเป็นการอัศจรรย์ จึงเป็นแผนการอันล้ำลึกที่ถูกปิดซ่อนและถูกเปิดเผย วันที่พระเยซูสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขน ม่านในวิหารถูกฉีกออก ม่านที่กั้นระหว่างมนุษย์กับพระเจ้ากับหีบพันธสัญญาที่เป็นสัญลักษณ์การทรงสถิตของพระเจ้านั้น มนุษย์กับพระเจ้าพบกันไม่ได้เพราะมนุษย์เป็นคนบาปพระเจ้าบริสุทธิ์ วันนั้น มนุษย์กับพระเจ้าสามารถกลับมาคืนดีมีความสัมพันธ์ เราสามารถกลับไปหาพระเจ้าอย่างที่พระเยซูได้บอกว่าไม่มีผู้ใดไปถึงพระบิดาได้นอกจากมาทางเราเท่านั้น ทางเดียวเท่านั้น ไม่มีมนุษย์คนไหนในโลกนี้หรือศาสดาหรือใครก็แล้วแต่ที่บอกว่าถ้าท่านเชื่อข้าพเจ้าท่านจะรอดไปสวรรค์ท่านจะไปสวรรค์ มีแต่ บอกว่า จงทำความดีให้มากที่สุดเผื่อว่า จะได้พ้นจากความบาป เผื่อว่าจะรอด แต่ไม่มีใครมั่นใจว่าใครรอด มีพระเยซูคริสต์เท่านั้นที่บอกว่า ไม่มีทางใด มีทางพระองค์เท่านั้นมีทางเดียวเป็นทางโง่ๆเป็นทางที่ดูเหมือนเป็นเป็นเรื่องง่ายมาก แต่เป็นทางเดียว ที่ทุกคนมีสิทธิ์ เป็นทางเดียวที่ทุกคนสามารถรับได้ ง่ายๆแค่ยอมรับว่าตัวเองเป็นคนบาป แค่ปรารถนาอยากรู้จักพระเจ้า ปรารถนาจะ รู้จักสวรรค์และไม่อยากไปที่นรกบึงไฟอยากกลับมาคืนดีกับพระเจ้าอยากเอาชนะความบาป เพียงแค่ต้อนรับพระเยซูคริสต์เข้ามาเป็นพระเจ้าเป็นพระผู้ช่วยไถ่บาปให้กับเรา แค่นี้เอง ง่ายมาก ม่านที่ปิดระหว่างมนุษย์กับพระเจ้ามนุษย์พยายามจะแสวงหาพระเจ้าพยายามจะแสวงหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สร้างพระขึ้นมาพระก็มีตาก็มองไม่เห็นมีหูก็ไม่ได้ยินมีขาก็เดินไม่ได้มีมือก็สัมผัสไม่ได้ ตั้งไว้ตรงไหนก็อยู่ตรงนั้นตลอดกี่พันปีก็อยู่ตรงนั้นรอแต่วันผุพัง มนุษย์พยายามแสวงหา แต่แสวงหาไม่พบ ไม่มีทางแสวงหาพบเพราะว่าพระเจ้าผู้อยู่บนฟ้าสวรรค์นั้นเป็นพระเจ้าที่บริสุทธิ์ ความบาปจะไม่สามารถพบพระเจ้าได้ วิธีเดียวที่เราจะพบกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สุดในสากลโลกคือเราต้องถูกชำระล้างให้บริสุทธิ์ก่อน โดยการให้พระเยซูคริสต์นั้นได้ล้างและชำระบาปของเรา และเมื่อเราถูกล้างและชำระบาปไปแล้วนั้น เราสามารถที่จะพบกับพระเจ้าได้ เอเมนไหมครับ งั้นทางเดียวที่เราจะพบกับพระเจ้าได้ก็คือ ไม้กางเขน ไม้กางเขนที่พระเยซูคริสต์ได้สิ้นพระชนม์บนนั้นเป็นไม้กางเขนแห่งการอัศจรรย์ และผู้ที่รับ ไม้กางเขนนี้เข้ามา รับพระเยซูคริสต์เข้ามา ยอมรับการสิ้นพระชนม์ของพระองค์บนไม้กางเขนนั้น ผู้นั้น ก็ได้รับการปลดปล่อย จากความบาปถูกชำระล้างบาป บาปที่เคยปิดเขาระหว่างพระเจ้ากับเขานั้นก็ถูกฉีกออก กำแพงถูกทำลายลง และพระเจ้าเข้ามาเยี่ยมเยียนเขา มาสถิตอยู่กับเขาและอวยพรเขา พระเยซูบอกว่า เราให้สันติสุขกับท่านทั้งหลาย เป็นสันติสุขที่โลกไม่สามารถให้ได้ พี่น้องครับประเทศในโลกนี้มากมายพยายามคิดว่าสร้างสวนสนุกคนจะมีความสุข สร้างสวนสัตว์คนจะมีความสุข สร้างรถไฟฟ้าเชื่อมเมือง คนเดินทางจะได้มีความสุข สร้างตึกสูงๆมีลิฟต์ ตึกสวยๆคนจะมีความสุข สร้าง โรงภาพยนตร์ห้าง สร้างแหล่งท่องเที่ยว คนจะมีความสุข พี่น้องว่ามันใช่ไหมครับ มันก็ไม่ใช่ มันก็ไม่ได้ใช่ เพราะความสุขหรือความสนุกความรื่นเริงบันเทิงใจอย่างที่โลก ให้เนี่ย มันไม่ตอบ จิตวิญญาณของเรา มันไม่สามารถทำให้จิตวิญญาณมนุษย์นั้นพบสันติสุขที่แท้จริงได้นั้นพระเยซูจึงบอกว่า สันติสุขความสุขแท้ที่เราให้กับเจ้านั้น โลกไม่สามารถให้ได้ เป็นความสุข ที่อยู่กับธรรมชาติง่ายๆแต่มีความสุขได้ มีความสุขได้ ประเทศที่ไม่ต้องมีตึกสูง แต่มีพระเยซูคริสต์อยู่ในข้างใน ชีวิตของคน คนก็มีความสุขแล้ว ไม่ต้องมีมหานคร เราแข่งกันสร้างมหานครเพื่ออวดว่าตึกใครสูงกว่ากัน พี่น้องประเทศที่มีตึกสูงมีความสุขไหมครับ คนอยู่ตึกสูงๆมีความสุขไหมครับไปถามคนที่อยู่คอนโดสูงๆมีความสุขไหมครับ อยู่ปีแรกอาจจะตื่นเต้น แต่อยู่ไปนานๆความสุขนั้นก็หายไปอยากจะกลับมาอยู่กระต๊อบพื้นราบดีกว่า ฉะนั้น สันติสุขเดียวความสุขเดียวที่พระเยซูให้กับเราเป็นสันติสุขแท้ที่โลกไม่สามารถให้ได้ งั้นกางเขน ที่พระเยซูคริสต์สิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนเพื่อไถ่บาปเรานั้น จึงเป็นการอัศจรรย์ ที่พระเยซูได้ทำเสร็จสิ้นแล้วบนไม้กางเขน เอเมนไหมครับพี่น้องเอเมนขอบคุณพระเจ้า งั้นเรา มีใครบ้างครับที่วันนี้มาแล้ว ยังไม่รู้จักกับพระเจ้าแต่อยากได้รับไม้กางเขนของพระเยซูคริสต์อยากได้รับความสุขที่ผมได้กล่าวถึง อยากได้รับสันติสุขแท้ที่พระเยซูให้ รับการอภัยบาป รับการยกโทษบาปปลดปล่อยคำสาปแช่ง อภัยบาปและชำระบาปของเราให้เรามีสันติสุขนะครับมีสันติสุขและมีการอวยพรจากพระเจ้า มีใครบ้างครับที่มาเป็นครั้งแรกในวันนี้ผมขอชูมือนิดนึงได้ไหมครับพี่น้องที่มาเป็นวันแรกมีไหมครับ นะฮะเอเมนงั้นเราอธิษฐานด้วยกันนะครับ สำหรับพี่น้องที่ มาที่นี่เป็นวันแรกและท่านต้องการจะรู้จักกับพระเจ้านะครับท่านสามารถที่จะพูดตามผมอธิษฐานและพี่น้องที่รับชมทางออนไลน์นะครับผมอยากนำท่านอธิษฐานต้อนรับพระเยซูคริสต์ให้ไม้กางเขนไม้กางเขนอัศจรรย์นั้นที่พระเยซูคริสต์ได้ทรงสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนนั้นได้มีผลต่อชีวิตของท่าน ให้ท่านได้รับพระคุณความรักจากพระเจ้านะครับ อาเมน ในห้องประชุมนี้มีไหมครับ ที่มาเป็นครั้งแรกและอยากต้อนรับพระเยซูคริสต์ผมอยากเชิญท่านมาด้านหน้าเวทีนี้ นะมีไหมครับ อยากเชิญท่านมาหน้าเวทีนี้นะครับถ้าไม่มี ไม่เป็นไรนะครับงั้นเราอธิษฐานด้วยกันนะครับ พระบิดาเจ้า พี่น้องที่รับชมทางบ้านพูดตามผมนะครับข้าแต่พระเจ้า ขอพระองค์เมตตา ปลดปล่อยความผิดบาป ด้วยพระฤทธิ์ของพระองค์ ข้าพเจ้าขอยอมรับว่า ข้าพเจ้าเป็นคนบาป และเสียใจ ต่อความผิดบาป และเชื่อว่า พระเยซูคริสต์ ทรงเป็นพระเจ้า ที่สิ้นพระชนม์ บนไม้กางเขน เพื่อไถ่บาปข้าพเจ้า พระองค์เอาความป่วยไข้ ความยากจน คำสาปแช่ง ไปจากข้าพเจ้าแล้ว และพระองค์ยอมตาย เพื่อล้างบาปชำระความผิดบาปรับโทษบาปแทนข้าพเจ้าด้วยชีวิตของพระองค์ ข้าพเจ้าเชื่อ และขอพึ่งพาพระองค์ ขอพระองค์ยกโทษบาป และจดชื่อข้าพเจ้า ไว้บนแผ่นดินสวรรค์ เมื่อจากโลกนี้ไป จิตวิญญาณข้าพเจ้า จะอยู่กับพระองค์ที่นั่น และขอเป็นลูกของพระเจ้า ที่ให้พระองค์อวยพร ให้พระองค์ปกป้อง ให้พระองค์คุ้มครอง ข้าพเจ้าอธิษฐาน ด้วยความเชื่อ ในพระนาม พระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน เอเมนขอบคุณพระเจ้าครับ เอเมน พี่น้อง ทุกครั้งที่เรามองไม้กางเขนเราจะมองอย่างมีความหมายเอเมนไหมครับ ไม้กางเขนไม่ใช่ วัตถุมงคลไม่ใช่ของศักดิ์สิทธิ์นะครับไม่ใช่เป็นรูปเคารพเราไม่ได้เคารพหรือกราบไหว้บูชาไม้กางเขน แต่เรา เข้าใจความหมายว่าพระเยซูคริสต์นั้นสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขน ไม้กางเขนก็คือไม้ธรรมดา แต่พระเยซูคริสต์ที่สิ้นพระชนม์และอยู่ตายเพื่อเราต่างหากเรามองพระเยซูคริสต์นะครับเรามองที่พระเยซูคริสต์ที่พระองค์ยอมตายเพื่อเราบนไม้กางเขนเราไม่ได้สนใจไม้กางเขนจะมีรูปร่างยังไงหรือว่าเอามา มาประดับบ้านไม่สนใจนะครับแต่เราให้ความหมายของ การที่พระเยซูคริสต์สิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนต่างหากเอเมนไหมครับเราจึงไม่ได้จำเป็นต้องห้อยไม้กางเขนหรือว่าต้องมีไม้กางเขนอยู่หน้ารถหรือว่าที่บ้านเราต้องมีไม้กางเขนนะครับแต่ถ้ามีก็เป็นเพียงแค่เครื่องเตือนใจสัญลักษณ์หรือประกาศว่าเราเป็นคริสเตียนเท่านั้นเอง เอเมนไหมครับเราไม่มีการไปจุดธูปบูชาไม้กางเขนนะครับหรือจับไม้กางเขนมาอธิษฐานแล้วบอกว่ามันจะศักดิ์สิทธิ์ไม่มีสิ่งเหล่านั้นนะครับ เป็นเพียงแค่วัตถุเป็นเครื่องที่ทำให้เราลึกถึงการสิ้นพระชนม์ของพระองค์บนไม้กางเขนเท่านั้นเอง